Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้วันพระใหญ่นะครับ แรม สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด นะครับ นะฮะ เป็นไงฮะ บรรยากาศยามเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลังท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ เช้านี้นะครับ วันนี้วันพระนะครับ พระไม่เดินบิณฑบาตนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหมายไปที่ ตลาดท่าทรายย่าน กรุงเทพนะฮะ หลังมอธุรกิจบัณฑิตกันนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับนะฮะ นะฮะย่านงามวงวานนะครับ แล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่ตลาดท่าทรายนะครับนะฮะหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับเช้านี้ใส่บาตรเป็นขนมจีนนะฮะ แล้วก็ขนมไทยนะครับ
มนต์ด้วยครับ
เราร่วมอนุโมทนาบุญสาธุบุญกันได้นะครับ เชิญรับพรพระครับ
ตั้งใจรับพรนะ
ครับ
ขอโยมนั้นมีความสุขและความเจริญในทุกๆวัน ขอมีสุขภาพที่แข็งแรง ธุรกิจการงานการค้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดสิ่งที่ทำด้วยชอบมาก่อนเคยทำแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นสมความปรารถนาของโยม เพราะไกลอย่ามาใกล้ เพราะใกล้อย่ามาเยือน เอวัง สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวัตตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระรังเจริญพรโยม
ครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ นิมนต์ด้วยครับ
ตั้งใจรับพรนะ
ครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรัง
ครับ
เจริญพรนะ
ป้าเขาบอกใส่เครื่องทองจะได้มีเงินมีทองแล้วก็ขนมจีนเยียวยาใจ
อาคัสมิงชานังคาตานาคังปุญญังปวัตติอาคางาเจวันนวจยโตกิติคามพรัง อาคัสคาตาเมธาวีอัคธรรมะสมาหิโต เทวภูโตมนุโสวาคัปโตปโมทะติ ติ
ครับ ครับ
นิมนต์ครับ
ครับ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ